เดือนก่อนทำไมไม่ยกพวงอ่ะ มันจักหยอดสิ มันน่าจะเปิดก็ได้โอเคถ้ามีอะไรโทรหานะโทรหานะหัวด้วยโอเคโอเคไอ้ลูกน้องพม่าที่85คนนั้นมันทำงานไม่ดีส่งกลับไปเลย โอเคโอเคแค่นี้มีอะไรบอกเฮียนะเพลงกับพลอยแล้วไอ้กูนะ มันไม่ดีว่าตั้งเด็กมันดูกูอย่างดีเลย ผ่านเลยมือกูอย่างดีเลยเด็กกัน กูนั่งเล่นตรวจสอบอาจะบุกว่าอีเจ้าอันว่าเก่งมาตรวจสอบคนอันว่าไม่มดเบ็ดเลยอาจะมุ่งเหนือมดเบ็ดเลยโปรกโปร ว้าว ไม่ไปได้จีเปอร์นี่ก็ไม่เกี่ยวกับนี่ก็เราก็ไม่เกี่ยว หาอยู่มันจะเป็นอุปสรรคตีอย่าไม่เป็นไม่ใช่ความเจ้าแม่นี่มันต้องเจ้าจูมั่งก็เยอะว่า ก็เยอะไหมเพื่อน ผ่าน คนเรามันต้องเจ้าจูมั่งก็บ้าไปดิ มันละไปว่า มึง กูก็บอกโตไม่น้อย เดินเจ้าจูนี่ชัดเจน เขารู้ ว่าผู้บัญญัติ โอ้ยเจ้าบอย ร้อยจริงไอ้ตอง กูว่าน้องแต่ตึงไม่โลกจริงเด็กกระเจดกูทำรำมาไล่คุณแล้วแหละ ทำเพื่อกูลักรถมาเลยโตไป รำเลยจริงนะรำเลยรำเลย
21 มิถุนาที่ผมลากลังก่อนไปบวชแม่นอนบวชจนต้น ปีนี้ ลอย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  แม่จ้าแม่แม่ โอ้ แม่ แม่จ้า นั่นแหละ คิดขึ้นมาน้ำตา ไหลรินรวง แม่ยังอยู่คงยับยั้งร้อยหรอก ทุกทางปวง คงหายห่วงหัวใจ ไม่มนมา ฟาซิฟาซิสายไรวะ ปลื้อแล้วนู่นเดือดซี่กันนี่ มันร้อยที่ลูก เดี๋ยวไก่ปลื้อรองโต๊ะกันว้าวว้าวว้าวอยู่ รู้ไหมยังวะเอาละ ไปยำก็เดี๋ยวปลานี่ก็จบ นี่เป็นในกองแก ร้องเพลงกันก้าวตาเดี๋ยวเพียงวันนี้เรางัดวิธีนี้ได้ร่างกอยวิรพันธ์แต่จุดตีเจ็ดแล้วย้ำบัตรที่คนตำแหลมก้าวตาร้องเพลงจะมีความหมาย ครับพี่น้องครับผมจะมอบเพลงตีๆทุกท่านบอกว่าเพลงนี้ปลอๆแล้วก็รักครับลมหายใจ นั่นในโรงพักครับ จุดๆไหมครับลองฟังแรกแต่ตาจอมาเจอได้ตามแป้งเต้ครับ ลองแรกดิ เสือพายหัวแดงชวนกันเล่นเค้งได้แรงหนักหนา รู้จักใครก็โทรนัดมา นั่งกันพร้อมหน้าหกขาพอดี ได้วงหนึ่งแล้ว แลกเบี้ยเตรียมไว้ ลงมือแจกภายอย่าได้รอรี กาแฟยกมาถ้ามี เจ้าบ่อนใจดีเพราะมีขาต้อง เรื่องการพนันคนหลายชนชั้นชอบกันมากมาย แถวบ้านชานั้นตอนวันใจใจ รถจอดวงไพ่มากมายหลากสี เหม็นปากเนี่ย หลังคนกาชอ ไอ้พวกตาหลอ ไม่สามาคี หนามังเพมังอย่างดีเฮ้เฮ้ทำไมวันนี้ยิ่งตียิ่งตันดวงไม่ดีแล้วเลย เสียง รถวอดังมาแต่ไกล ยืนแลไม่ค่อยแน่ใจ ว่ารถไอ้ไรใจสีปนนั้น อ๋อ ตู้ขาวหัวแดง ไก่โจ้ต่อแจ้งจะคิดแกล้งฉัน ชายหญิงรีบวิ่งเร็วพลันถ้าจะหยิกตัน ให้มันรู้ไป ว่า วิ่งจนหมดแรงโดดข้ามกำแพงเมื่อยแข้งเมื่อยขา ต้องระวังทางหลังทางหน้าเข้าป่าหญ้าคา ยาเต้นใจ ลง นอนเกลือกป่าน้ำเลือดออกรำรา